สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนตุลาคม คลิปนี้เราก็มาดูดวงรายเดือนกันต่อ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ไม่ทำไม่ได้เลย ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลย ชื่นใจมากๆเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปจริงๆ ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ เราย้ำหลายครั้งว่าพื้นดวงเดิมสำคัญมากๆ แล้วมันแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ สำหรับคนที่เกิดราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาจนถึง 15 พฤศจิกา แต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางหลักอยู่ที่ตุล อันนี้จะดูได้ตรงกว่า ในเดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์อยู่ในภพวินาศ เป็นช่วงที่คุณก็อาจอยากรู้สึกอยู่คนเดียว ไม่ค่อยสนใจโลกภายนอก เก็บตัวถือสันโดษชั่วขณะ คุณอาจจะไม่สนใจความเป็นอยู่ของตัวเองด้วยซ้ำบางคนอาจจะใช้โอกาสนี้ในการศึกษาเล่าเรียนศาสตร์ที่คุณสนใจ เช่นโหราศาสตร์หรือศาสตร์อื่นๆ อย่างไรก็ตามดาวประจำตัวที่อยู่ในภพวินาศทำให้คุณต้องดูแลสภาพจิตใจของตัวเองด้วยนะ บางทีคุณก็เครียดวิตกกังวลจิตตก คิดมาก ดาวศุกร์อยู่ในเรือนพุธคู่ธาตุน้ำ แล้วร่วมกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะ ทำให้คุณยังมีโอกาสดีๆเข้ามา บางคนอาจจะซุ่มเงียบวางแผนให้ตัวเองในการหาราบผลรายได้ ทำอย่างไรจะมีรายได้เพิ่มขึ้น บางคนวางแผนในการขยายธุรกิจไปต่างถิ่นต่างแดน หรือวางแผนในการที่คุณจะเดินทางไกลไปศึกษาต่อต่างประเทศไปปักหลักทำมาหากินต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ศุกร์กับอาทิตย์เป็นดาวคู่สมพล แล้วมีดาวพฤหัสเล็งมาจากภพอริ พฤหัสกับศุกร์เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชคคุณอาจจะใช้ความสามารถใช้พรสวรรค์ใช้ทักษะความชำนาญที่คุณมีไปทำมาหาได้สร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้คุณ เช่นงานที่ต้องแก้ปัญหาให้ลูกค้า งานช่างงานซ่อมต่างๆ ทำของเสียให้เป็นของดี ลูกค้าเยอะแน่นอนรายได้ดี วันที่ 21 ตุลาดาวศุกร์ดาวประจำตัวคุณจะเข้าทับลัคน์ดาวเป็นเกษตรคุณจะกลับมามีพละกำลัง มีกำลังกายกำลังใจเข้มแข็งเป็นตัวของตัวเอง แต่ระวังจะติดสบายนะ ราหูเล็งมาด้วย ช่วงนี้คุณจะหลงอะไรง่าย หรือเช่น เวลามีความรักก็รักจนหลงนะ อาจจะลุ่มหลงอะไรเป็นพักๆ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนได้ไพ่ The Judgment ไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าไพ่เวรกรรม เวรกรรมถึงเวลาที่คุณจะได้รับผลตอบแทนในการกระทำของตัวเอง ถ้าที่ผ่านมาคุณกระทำกรรม กรรมหมายถึงการกระทำนะ กระทำกรรมดีไว้ สร้างเหตุถูกต้อง ปัจจุบันคุณก็จะได้รับผลที่ถูกต้อง แต่ถ้าที่ผ่านมาคุณสร้างกรรมไม่ดี สร้างเหตุที่ไม่ถูกต้อง ปัจจุบันคุณก็จะได้รับผลที่ไม่ถูกต้องด้วย ในด้านการงาน ดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนพันธุยังเล็งภพการงานของคุณอยู่ วันที่ 11 ตุลาดาวเสาร์จะเดินหน้าในราศีมังกร ส่งผลให้เรื่องงานของชาวตุลจะขยับดีขึ้น มีความขยันทุ่มเทมากขึ้น ผลงานออกมาดี บางคนอาจจะทำธุรกิจการงานร่วมกับญาติพี่น้องหรือว่ารับช่วงต่อมาจากครอบครัว ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ทำให้คุณยังทำงานภายใต้ความเครียดความกดดัน ไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนร่วมงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องระวังการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายในที่ทำงาน พฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะก็ไปอยู่ในภพอริด้วย สหัชชะแปลว่าเพื่อน การผิดใจมีปัญหากับเพื่อนพี่น้อง ยิ่งถ้าคุณทำอะไรร่วมกับเพื่อนนะ ข้อตกลงสัญญาเอาให้ชัด การแบ่งผลประโยชน์เอาให้ชัด ไม่งั้นมันจะกลายเป็นปัญหาได้ แล้วราหูที่เล็งลัคน์ทำให้คุณโมโหง่ายนะ ใจร้อนมันจะเกิดเรื่องได้ง่าย วันที่ 3 ตุลา ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนสุภะเดินเข้าภพวินาศดาวเป็นเกษตร สุภะหมายถึงผู้ใหญ่ หมายถึงความเจริญก้าวหน้า วินาศหมายถึงสนับสนุน ผู้ใหญ่จะสนับสนุนช่วยเหลือคุณ หรืออาจจะชี้ช่องทางการหาผลประโยชน์การสร้างรายได้ให้ ทำให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน มีความก้าวหน้า แล้วก็มีโชคในเรื่องงานเข้ามา สุภวินาศหมายถึงการต่างประเทศได้ แล้วเกตก็เข้าภพสหัชชะ คุณอาจจะมีโอกาสเดินทางไกลไปทำงานไปดูงานไปศึกษาต่อ หรือขยับขยายธุรกิจไปต่างถิ่นต่างแดน ประสบความสำเร็จได้ผลดี คุณที่จะเดินทางระยะใกล้ๆนะ วางแผนการเดินทางให้ดีเผื่อเวลาด้วย เกตในภพสหัชชะจะทำให้คุณหลงทาง บางทีทางที่คุณคุ้นเคยนี่แหละ ขับไปหลงเฉยแบบนี้นะ มันจะเสียเวลา อีกเรื่องที่ต้องระวังก็คือเพื่อนพี่น้องคนใกล้ชิดใกล้ตัว จะหาเรื่องวุ่นวายเรื่องปวดหัวมาให้ วันที่ 18 ตุลาดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนลาภะทับลัคน์เป็นนิจแต่ว่าให้คุณกับชาวตุลได้นรเกณฑ์นะ ลาภผลรายได้ทับตัว คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ ทำมาหากินเก่ง หาเงินเก่ง มีโชคเข้ามาเสมอๆ ทำมาหาได้ด้วยความสามารถของตัวคุณเอง มีโอกาสที่จะได้ลาภลอยหรือว่ารายได้พิเศษ ช่วงนี้จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ คุณที่รอลุ้นเรื่องตำแหน่งโดยเฉพาะคุณที่รับราชการมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีชื่อเสียงในการทำงาน อาทิตย์ที่เล็งอยู่กับราหูเนี่ยระวังเรื่องการมีปัญหากับผู้ใหญ่สักนิดนึง เพราะทั้งราหูเล็งทั้งอาทิตย์ลักทับเนี่ยทำให้คุณจะอารมณ์ร้อนนะ แล้วก็อาจจะมีการเดินทางกระทันหันได้ วันที่ 23 ตุลาดาวพุธดาวเจ้าเรือนสุภะทับลัคน์ เดือนนี้นี่มีทั้งดาวอาทิตย์ดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธดาวสามดวงทับลัคน์นะ ดาวสามดวงนี้ค่อนข้างให้คุณ คุณจะมีไหวพริบดีหัวไวใจสู้มีปัญหาอะไรเข้ามาคุณแก้ไขได้หมดนะโอกาสดีๆมีความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าตามที่คุณปรารถนาได้แน่เตือนอีกรอบว่าอย่าใจร้อนต้องระวังเรื่องการขัดผลประโยชน์แล้วก็เรื่องของคดีความ ไพ่ยิปซีด้านการงานได้ไพ่ The Strength อาจจะมีงานใหญ่ให้คุณต้องรับผิดชอบนะเป็นช่วงเวลาท้าทายที่คุณต้องทุ่มเทความสามารถแรงกายแรงใจให้กับงาน เหนื่อยแน่นอนแต่ว่าประสบความสำเร็จไพ่เตือนคุณนิดนึงเรื่องการใช้ power ในการทำงานบางทีการที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจจริงมากเกินไป คุณเห็นภาพไหมอ่ะอ้าปากสิงโตด้วยมือเปล่าเนี่ยคุณเคร่งเครียดเข้มงวดจริงจังไปทุกเรื่องมันดูแข็งดูตึงไปหมดบางทีมันเหมือนเราไปข่มเพื่อนร่วมงานอะทั้งๆที่ไม่ได้ตั้งใจนะอาจจะต้องซอฟต์ลงหน่อยแล้วทุกอย่างจะดีมาก ในเรื่องของการเงิน ขอแสดงความดีใจกับชาวตุลด้วยเพราะว่าการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น วันที่3ตุลาดาวอังคารดาวการเงินของคุณจะเข้าภพสุภะนะพ้นออกจากภพมรณะละ ที่ผ่านมาเดือนที่แล้วต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายกระหน่ำ summer sale มากกระเป๋ารั่วหนักมาก ดาวการเงินเดินเข้าภพสุภะเป็นภพแสดงถึงความก้าวหน้าความราบรื่นแล้วพุธไปเป็นเกษตรอยู่ในภพวินาศแล้วก็ทับลัคน์ตามลำดับทำให้เรื่องการเงินการทองของคุณในเดือนนี้จะดีขึ้นนะมีสภาพคล่องมากขึ้นมีรายได้เข้ามาได้หลายทางเช่นผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องเงินได้เงินจากโชคลาภที่ไม่คาดฝันได้เงินจากการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เงินจากงานจากเกียรติยศชื่อเสียงของคุณเองหรือว่าได้เงินจากการติดต่อกับต่างประเทศการทำธุรกิจกับต่างถิ่นแดนไกลทำให้มีโชคลาภมีโอกาสได้เดินทางไกล คุณที่ทำธุรกรรมสัญญาในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีคนให้ความช่วยเหลือ แล้วราหูเจ้าเรือนปุตตะเล็งลักอาทิตย์เจ้าเรือนลาภะทับลักเนี่ยคุณจะมีโชคลาภลอยมีโชคจากการเสี่ยงหัวไวไหวพริบดีหาเงินเก่งหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ ในด้านของค่าใช้จ่ายก็ยังมีนะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงที่ไม่คิดว่าจะต้องจ่ายหรือแม้กระทั่ง การเจ็บไข้ไม่สบายบางคนก็ซื้ออาหารเสริมเพื่อบำรุงสุขภาพร่างกายหรือว่าใช้เงินตามความพอใจของตัวเอง ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่4ถ้วยหน้าไพ่บอกบุญไม่รับเลยแต่จริงๆเดือนนี้การเงินของชาวตุลค่อนข้างดีนะอย่างน้อยดีกว่าเดือนที่ผ่านมาแน่ๆเพียงแต่พอคุณได้เงินมาแล้วมันอาจมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายแบบไร้สาระเลยทำให้คุณหงุดหงิดนะเรื่องของหนี้สินค่าใช้จ่ายจิปาถะพอรู้ตัวอีกทีหาเงินได้มากแต่ทำไมเหลือเงินเก็บน้อยก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้เท่านั้นเอง ในเรื่องความรักอังคารเจ้าเรือนปัตตนิอยู่ในภพสุภะ คุณก็หันกลับมาดูแลเอาใจใส่ร่วมกันสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างหลักฐานนะอาจจะซื้ออสังหาซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันที่เคยมีปัญหาก็จะปรับความเข้าใจกันได้ถือโอกาสนี้ชวนกันไปทำบุญเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะเป็นการเสริมให้ความรักของคุณราบรื่นแน่นแฟ้นขึ้นคนโสดมีโอกาสที่จะได้เจอคู่ครองอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา เป็นความรักที่ค่อยๆคบกันไปก่อนนะเงียบๆยังไม่เปิดเผยค่อยๆศึกษาดูใจกันไปแต่พอปลายเดือนที่ดาวศุกร์ทับลัคน์แล้วไปเล็งกับราหูต้องระวังความรักที่เข้ามาในช่วงเนี้ยบางทีคุณก็รักจนหลงความรักมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลหรือว่า รักแล้วให้เขาหมดนะเหลือไว้ให้ตัวเองบ้างรักตัวเองด้วยคนที่คบกันมานานๆมีโอกาสที่จะลงตัวได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมอย่างไรก็ตามดาวอังคารในเรือนพุธเป็นดาวคู่วิวาทะคู่โต้เถียงก็ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาไว้สักนิดนึงนะ โดยเฉพาะในเรื่องของ รักแทรกรักซ้อนความหึงหวงต่างๆเนี่ยใจเย็นๆไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ The Devil นั่นไง เห็นไหมอารมณ์ความปรารถนาที่มันแอบซ่อนอยู่ลึกๆในใจทำให้คุณมีความทุกข์ในเรื่องของความรักเช่นไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วคุณอยากครอบครองแบบเนี้ย รวมถึงการมีปัญหารักแทรกรักซ้อนอย่างที่บอกมันจะทำให้คุณคิดมากวุ่นวายไม่มีความสุขเดือนนี้ตุลนะคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะแฮปปี้มากเลยนะความรักเดี๋ยว เผื่อใจไว้สักนิดนึงเดี๋ยวรอให้ดาวเดินดีก่อนนะก็ค่อยพิจารณาในเรื่องของความรักก็ยังไม่สายนี่คือภาพรวมของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า